สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ได้เวลาย้ายแล้วครับ วันนี้ฝนตกแน่นอนเลยอะ เพราะว่ามันไม่ตกมาสามวันแล้วครับ เดี๋ยวให้แซมวิ่งย้ายบ่อกัน ฝั่งโน้นก็ยกรอแล้วครับ ขอให้มันตรงแล้วกัน <laughs> ง้างไกลรอแล้วรอยิงแล้วครับ ถอยไปถอยไป ถอยยาวๆ ตรงนี้เจ้าของเขาก็โอเคแล้วครับมาคุมเรียบร้อย เราก็ทำตามสัญญาเรียบร้อยแล้วครับ เขาให้ขุดสามเมตรเราก็ขุดสี่เมตรครับตามสัญญา <laughs> ตามสัญญาแบบไหนวะ เฮ้ยไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง แอบทางนี้หน่อย เดินทางอย่างนี้ไปประมาณ สี่กิโลครับ เราไปเอาบ่อนรกต่อ เอ๊บเรียบร้อยนะ ขึ้นแบบนี้มันก็จะยกล้อ ยกล้อประมาณนี้ครับ โอ้อยู่ตรงนี้หลายวันเลยอะ ถ้าขึ้นแบบนี้ เขาบอกว่าถ้าขึ้นแบบพื้นๆ <laughs> อ๋อ เออ ดูด้วยเด้อสายลมเหยียบ เดี๋ยวเหยียบสายลมนี่แย่เลยครับไม่มีที่เป่ากรอง แซมวิ่งเป็นคนย้ายครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานต่อบ่อบ่อใหม่ต่อไม่ใช่หน้างาน ว่าบ่อไหน บ่อพันกิโลครับ ใช้ยาเขานะ แต่จากนี้ไปประมาณสี่กิโลครับ